ครับ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรไก่อบฟางนะครับ ตอนนี้ เรากำลังเตรียมอุปกรณ์ การทำน้ำพริกนะครับ เพื่อเอาไปคลุกกับตัวไก่นะครับ แล้วเราจะอบฟางนะครับ ครับผม วันนี้เรากำลังเตรียมเครื่องกันอยู่นะครับ ก็มีไก่บ้านนะครับ เราเฉือนเฉือนตัวให้มัน เครื่องให้มันถึงนะครับ วันนี้พ่อครัวแม็กกำลังจัดการเฉือนไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะรอเครื่องอีกแป๊บหนึ่งนะครับเพราะเครื่องยังไม่ครบนะครับ จะมีก็ เดี๋ยวจะแนะนำให้อีกทีนะครับว่ามีเครื่องอะไรบ้าง ครับนะเตรียมเครื่องอยู่นะครับ เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้อยู่ห้างนานะครับ มาเอาบรรยากาศหน่อยไก่อบฟางบรรยากาศ ตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นนะครับ อากาศก็ดีอยู่นะครับ ไม่ค่อยหนาวแล้วครับ เชียงราย ครับ
หัวอยู่บ่
อันนี้เครื่องเราก็พร้อมแล้วนะครับ
หัวอยู่ก็เป็นหยังไงล่ะเฮาเฮ็ดตัว
ข่าตะไคร้
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
กระเทียมใบมะกรูดพริกแห้งนะครับแล้วเราจะโขลก
ให้แล้ว แม่เอาขวดซุปเอาเลยไหมขวดซุปก้นมันไหมเอาน้ำใส่ในขวดไหมให้เป็นน้ำซุปโลดเนาะ
อืม <coughs> ถูกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะโขลกกันนะครับ
สั่งอะไร
ครับ นี้เราก็เริ่มโขลกแล้วครับ น้ำพริก
เพกอะไทยเพกอะ
เอาครับโขลกไปเรื่อยๆให้มันละเอียดหน่อยนะครับ
ให้มันหมุนๆนิด
อืมละเอียดหน่อยเดี๋ยวเราจะไปโขลกกับตัวไก่
ถ้าอยากให้ไก่อร่อยต้องเป็นไก่ที่ได้จากการขโมย
เพื่อทำอบฟาง ครับ
ๆแล้วกัน
ตอนนี้น้ำพริกเราก็โขลกแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำปลากับรสดีนะครับ
เปิด
แล้วเราจะมา
เปิดเปิดปั๊มนู้น
คลุกกับตัวไก่
ปั๊มปั๊มอยู่ไหนปั๊ม
จะให้หยัง จะให้หยัง
มาให้
ใช่ไหม
เอาน้ำเฮากินเฮาก็ตัวนี้
นะครับ
ดีน้ำน้ำน้ำมันรู้ไหมจักได้ไหม
ดีดอกกันจ้า
หืม
ดีอยู่จ้า
เดี๋ยวนี้คนไทยเยอะนะครับ
ก็เอาน้ำกินเฮาก็
<laughs> ว่าวกันข่อยเลย
ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ มันไม่มีซอส
ธรรมดาต้องใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะครับ ตอนนี้มันอยู่กลางทุ่งนา
เห็นตัวไทยไปทางพัดเขียวไอ้ไทยพูดไงไอ้ยังก็เข้าไงไอ้พวกนั้น
อืม อืม
ยุบใช่ไหมเนาะ
เอาเลยจัดการ
ถึงเนี่ยถึงตัวไม่กัน
ขยำเลยขยำเลย เออนะครับ ตอนนี้เครื่องในเราก็ไม่ต้องเอาออกนะครับ
ปลาใส่ไรไปนั่นบอก
นี่นะครับ ขยำ
บนว่ากันเนี่ยมันตก
เกลือไม่ต้องใส่มากครับ เพราะจะเค็ม เค็มขี้มือแล้ว
ไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยว
<laughs> คลุกเคล้าให้ทั่วตัวนะครับ
มีขมิ้นหน่อยเนาะ
ธรรมดาต้องใส่ขมิ้นชันนะครับ ถึงจะเหลืองสวยเดี๋ยวนี้หาไม่ได้ครับ มันแรงจัด ครับ
เอาน้ำปลาใส่หน่อย
ตอนนี้เราก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะทำ ห่อตัวไก่นะครับ เดี๋ยว ชีวิตคนชาวเอง ชีวิตคนบ้านนอก
น้ำมาก็อันอันนี้ฟังนี่หรือ
นะครับจะทำให้ดูวิธีห่อไก่นะครับ
ไม่ใช่แค่
ใส่ขวดนะครับ
ใช่เลย
ครับ ตัวนี้เราจะห่อตัวแล้วนะครับ ตอกรัดไว้ ไม่ให้มันหลุดนะครับ โอเคครับผม
นี่
ครับ อุปกรณ์ในในในการทำไก่อบฟางนะครับ นี่ก็มีปิ๊บ นะครับ แล้วก็มีโคนสำหรับปิด เอ่อ
ปิดก้นมันไปลงเลย
ก้น นะครับตรงนี้ครับ
พื้นที่มันไม่เรียบเลย
รูมันรั่วเดี๋ยวเราจะปิด แล้วก็มีฟางนะครับ ครับตอนนี้เราจะใช้
พี่เนี่ยกับพี่ หืม กับพี่
หม้อ
มองนี้
ใช่ไม่อันนั้นโทษนี่จะมา
ครับ
โอ้บอกจกซะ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 มาเลย
ใช้หม้อวางไว้
นี่ไหมเอาปวดได้ยังครับ
ใส่น้ำนะครับ
น่ะนั่นน่ะ
ครับเราจะใช้ขวด
ต้องเป็นขวดเหล้า
เออเป็นขวดนี้นะครับเอาน้ำใส่ด้วย เดี๋ยวถ้าเรา
เอาเลยเอาเลย
ถ้าเรา อบแล้วนะครับ
ไม่ใช่เลย
น้ำ ซุป จะลงมาที่หม้อ นะครับ
พ่นบ่นี่
มาแล้วครับตัวนี้
พ่นบ่
ครับ ตัวนี้ก็ใกล้แล้วครับ ปิ๊บอย่าให้มันรั่วนะครับถ้าปิ๊บรั่ว มันจะ กลิ่นควันมันจะเข้านะครับมันจะไม่อร่อยนะครับ ต้องปิดรูรั่วกัน ปิ๊บต้องใช้ปิ๊บเก่าๆหน่อยนะ ปิ๊บใหม่มันจะเหม็นกลิ่น ไม่อร่อยนะครับ ครับ อันนี้เราเตรียมแล้วนะครับ
คลิปนี้ผ่าน
เอาครับ
มันจะเข้าหมอได้ว่าท่านั้นอะไรอ่ะนี่
ได้กันได้กัน
นี่นี่นี่
นี่นี่มอ
อันนี้เราจะเอา
เฉียงเฉียงอ่ะ
ปิ๊บ
มอมอมอเข้าไปได้
เฉียงอ่ะ
ไม่ได้
เอานั่งขังไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ดีไหม
อืม
อะไร
ครับ ตอนนี้เราก็
หมออยู่กลางกึ่งพอดีเลย
ปิ๊บครอบไว้แล้วนะครับไก่อบฟาง แล้วก็ดินเหนียว
ไหลไป
มาโปะข้างๆนะครับ กันรูรั่วไม่งั้นควันมันจะเข้านะครับจะไม่อร่อย ครับจะปิดให้หมดเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ปิดทั้งสี่ด้านนะครับ ให้มันสนิทเลยนะครับ ไม่ให้ควันมันออก แล้วเสร็จแล้วเราจะเอาฟาง
ให้ควรให้ควรเข้า
เออไม่ให้ควันเข้า
มันออก กัน
ขนาดยังไม่ได้สักแก้วเลยนะเนี่ยพูดผิดแล้วเนี่ยพะเลิศแล้ว อ่ะตอนนี้นะครับ
ใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับอีกอ่ะ
เราจะใช้ฟางมาโปะนะครับเวลาโปะเราก็ ทำให้มันรอบๆนะครับไม่ใช่ว่าเอากองตรงไหนก็ได้นะครับ
มาแกงเห็ดตัว หักวะ หักมาหักหรอก
นี่นะครับโปะไว้
ปกหัวปกหัวเลย
ลงหมดหล่ะจังซี่หักลงคือเก่าล่ะ พ่อทำไมพ่อกันเนาะ
มัดเลยกะมัดเลยกะไปโป้อย่าง
โอ้
ฟังให้ผมกะ
ใส่มันได้บ่
มัดเลย ไก่อบฟาง
เทเทละมาติดแล้วอย่างนั้น
อืมกันนะกะพอแล้วกะ
มันเป็นทานแดงเลยเลยนะ พ่อกันพ่อพ่อพ่อ
เอาละครับ พอละพอละ
ไม่ดังปิ้งมันนี่
อืม
ไม่ไม่จำไม่
เวลาจุดไฟนะครับให้จุดรอบๆด้านเลยนะครับ
ท่านในพิธี
เอาละครับ ตอนนี้ ฟางหนึ่งมัดครึ่งนะครับ จุดให้รอบๆครับ ตอนนี้เราก็รอ ให้ ความร้อนมันอบอยู่ในปิ๊บนะครับไก่อบฟาง ของแท้สูตร ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ เรารอไปเรื่อยๆประมาณ สิบนาทีนะครับ ครับตอนนี้ไฟก็ดับหมดแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องรอให้ถ่านฟางมันดับสนิทนะครับ ตอนนี้เราต้องอบไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเขี่ยออกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะครับ ครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดดูโอ้ยอากาศก็มืดแล้ว เป็นไงบ้างนะครับ โชว์ให้เห็นเห็นเลย โอ้โห สุดยอด
เหยียบไหมครับ
เกือบไปนะครับ ไก่อบฟาง
ไม่พักก็ไม่พัก
โอ
พอดีละทำไม้พอดีเลย
สูตรชีวิตคนบ้านนอก
ดี
พอดีครับ
น้ำซุป ก็สุดยอดครับเดี๋ยวเราจะจะลองไปชิมดูนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะออกออกเอาออกจากขวดแล้วนะครับ โอ้โห ไก่อบฟาง
ฝุ่นแม่น้ำไม่ไปอึด
สูตรชีวิตคนบ้านนอก
ไม่ผักครับ
สุดยอดนะครับ
เสียง
ครับโอ้โหตอนนี้ก็ น่ากินมากๆนะครับ ไก่อบฟางเดี๋ยวเราจะชิมดูนะครับ แล้วก่อนจะชิมก็ แก้คาวสักหน่อยนะครับ
เสียเขา
หอม กลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หอมมากเลย
ถูกแล้ว
อืมอร่อยนะครับอยากให้ไปชิมดูจังเลยนะครับเนี่ยไก่อบฟาง สูตร ชีวิตคนบ้านนอก ได้ฟางประมาณห้ามัด ครับผม อร่อยครับผม ครับ อันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ก็มาพามาดูสูตร การทำไก่อบฟาง
โม่ใหม่ไม่ใช่ใหม่ไหม
อร่อยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฮะ
ชอบ ให้กดไลค์นะครับใช่ให้กดแชร์
ไอ้
แต่อย่าลืมนะครับซับสไครบ์
เย็นครับ
และกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เบิ่งหาอาจารย์เดี๋ยวผมหมายว่า บ่พอไงวะสักสองมัด
เรียกแบบอย่างแต่มันใหม่